สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอังคารที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศเจ้านี้กันเจ้า บริเวณภาคเหนือของเรายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ สิบเอ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานเกษตรเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี้วัดได้ สี่ องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยก็เริ่มมีกำลังอ่อนลง ยังคือประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่บริเวณภาคเหนือของเรายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้โตยเจ้า เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันเจ้า ภาคเหนือตอนบน อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอย อากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคเหนือตอนล่าง มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ บริเวณภาคเหนือตอนบนก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคเหนือตอนล่าง อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าได้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้โตยเจ้า และสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือติดตามได้ทางเว็บไซต์ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน